ก่อนไปรับฟังโจรป่ากับคุณหนูจอมป่วนตอนที่สอง อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อๆไปด้วยนะคะ หลังจากแก้วขวัญถูกจับตัวไปโดยกลุ่มคนของพ่อเลี้ยงชาญ เธอถูกมัดมือไพล่หลัง นั่งอยู่ในกระท่อมเก่าท่ามกลางป่าลึก ถ้าเธออยากรอดก็อยู่เงียบๆไว้ หนึ่งในชายฉกรรจ์กล่าวก่อนจะเดินออกไป หัวใจของเธอเต้นระรัว ไม่ใช่เพราะกลัวตาย แต่เพราะเธอไม่รู้ว่าขุนเดชจะมาหรือเปล่า และถ้าเขามาเขาจะยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อเธอไหม ในคืนนั้นเสียงปืนดังขึ้นมาจากที่ไกลๆ ตามด้วยเสียงกรีดร้องของพวกนักล่าค่าหัว มันมาแล้ว ขุนโจร ขุนเดช มันมาแล้ว ประตูถูกถีบออกอย่างแรง ขุนเดชปรากฏตัวพร้อมกับแววตาเกรี้ยวกราด ใครแตะต้องเธอ เสียงของเขาเย็นเยียบจนทุกคนขนลุก พวกเราแค่ต้องการค่าหัว ปัง ขุนเดชลั่นไกทันที โดยไม่ให้โอกาสอีกฝ่ายพูดจบ ศัตรูล้มลงต่อหน้าทุกคน อย่ายุ่งกับเธอ ขุนเดชกัดฟัน สายตาแข็งกร้าว ราวกับพร้อมจะฆ่าทุกคนที่แตะต้องแก้วขวัญ หลังจากที่ขุนเดชช่วยแก้วขวัญออกมาได้ พวกเขากลับมาถึงค่าย ทว่าแก้วขวัญเริ่มรู้สึกถึงระยะห่างที่เพิ่มขึ้น ขุนเดชเปลี่ยนไป เขาไม่พูดมากเหมือนเคย ไม่แม้แต่จะสบตาเธอ นายเป็นอะไรของนาย แก้วขวัญทนไม่ไหวจึงถามออกไป ขุนเดชถอนหายใจหนักๆ ก่อนจะพูดเสียงเรียบ เธอควรกลับไปใช้ชีวิตของเธอซะ นายไล่ฉัน ใช่ ทำไมล่ะ ขุนเดชเม้มปากแน่น ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสน แต่สุดท้ายเขาก็เอ่ยออกมาเสียงเบา เพราะฉันไม่อยากเสียเธอไป แก้วขวัญนิ่งเงียบ เขากำลังปกป้องเธอ แต่เธอไม่ต้องการให้เขาทำแบบนั้น นายมันบ้า เธอเอ่ยก่อนจะเดินหนี น้ำตาคลอเบ้า มาถึงตอนสงครามระหว่างโจรและนายทุน พ่อเลี้ยงชาญโกรธที่ขุนเดชทำลายแผนการของเขา เขาจึงสั่งให้กองทัพทหารรับจ้าง บุกโจมตีค่ายโจร เผามันให้หมด ฆ่ามันซะ เสียงปืนดังสนั่น ไฟโหมกระหน่ำ ขุนเดชนำลูกน้องต่อสู้เต็มที่ แต่พวกเขามีกำลังน้อยกว่ามาก แก้วขวัญตกใจ แต่เธอไม่หนี เธอพยายามช่วยลูกน้องโจรที่บาดเจ็บ ไปซะ ขุนเดชตะโกนใส่เธอ ไม่ นายต้องรอด ขุนเดชมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่าง ก่อนจะกัดฟันสู้ต่อ สงครามระหว่างพ่อเลี้ยงชาญกับโจรป่าขุนเดชกำลังเริ่มต้นขึ้น กลางสมรภูมิรบ แก้วขวัญถูกจับตัวอีกครั้ง พ่อเลี้ยงชาญยิ้มเย็นมองขุนเดช ถ้าเจ้ายอมเสียสละตัวเอง ข้าจะปล่อยนางผู้หญิงนี้ไป ขุนเดชยืนนิ่ง ดวงตาของเขาดำมืด แต่ริมฝีปากกลับกระตุกยิ้มเย้ยหยัน ฉันไม่เคยต่อรองกับคนชั่ว งั้นแกก็เสียเธอไป ปั้ง พ่อเลี้ยงชาญเหนี่ยวไกปืนเล็งไปที่แก้วขวัญ แต่ขุนเดชกระโจนเข้าขวาง ขุนเดช เลือดสีแดงสาดกระเซ็น ขุนเดชทรุดตัวลงกับพื้นหอบหายใจหนัก แก้วขวัญกรีดร้อง น้ำตาไหลริน เธอโผเข้ากอดเขา ทำไมต้องทำแบบนี้ ขุนเดชฝืนยิ้ม เพราะฉันรักเธอ แก้วขวัญนิ่งเงียบ ก่อนจะสะอื้นออกมา ฉันก็รักนาย อย่าตายนะ ขุนเดชมองเธอ ดวงตาอ่อนโยนก่อนจะปิดลง ลูกน้องของขุนเดชเข้าช่วยเหลือ ขุนเดชรอดตาย แต่ได้รับบาดเจ็บหนัก หลังจากศัตรูถูกกำจัด แก้วขวัญดูแลเขาตลอดเวลา เธอควรกลับไปสู่โลกของเธอ ขุนเดชเอ่ยเบาๆ ถ้านายไม่ไป ฉันก็ไม่ไป ขุนเดชมองเธอ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน แต่ก็แฝงไปด้วยความเศร้า ฉันไม่มีที่ไป งั้นฉันจะอยู่กับนาย ขุนเดชหลุดหัวเราะเบาๆ เธอนี่มันดื้อจริง แต่ในใจของเขาอบอุ่นขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ขุนเดชแม้จะรอดตาย แต่บาดแผลยังคงสร้างความเจ็บปวดทางร่างกายและหัวใจ แก้วขวัญดูแลเขาไม่ห่าง แต่เขากลับดูเหม่อลอย อดีตที่โหดร้ายของเขากลับมาหลอกหลอน เขาคือทหารที่ถูกทรยศ เป็นโจรที่ฆ่าคนมากมาย ขุนเดช แก้วขวัญจับมือเขา อย่าคิดมากเลย เธอไม่เข้าใจ ฉันมันเป็นคนเลว ถ้านายเป็นคนเลวจริง นายคงไม่ช่วยฉันหลายครั้งขนาดนี้ ขุนเดชหันมามองเธอ เธอพูดถูก แต่โซ่ตรวนแห่งอดีตยังรัดแน่น บางทีฉันควรไปจากที่นี่ เขาพึมพำ ไม่นานนัก มีทหารบุกทลายค่ายโจร ค่ายโจรของขุนเดชถูกทำลาย แก้วขวัญกับขุนเดชเหลือกันแค่สองคน นายจะไปไหน ฉันจะยอมมอบตัว ไม่ แก้วขวัญจับแขนเขาแน่น นายสู้มาเพื่อมีชีวิตรอด นายจะทิ้งฉันไปไม่ได้ ขุนเดชหลับตา ฉันเป็นอาชญากร มีแต่คนอยากให้ฉันตาย ฉันไม่สนว่าคนทั้งโลกจะคิดยังไง ฉันแค่ต้องการนาย ขุนเดชนิ่งงัน หัวใจที่แข็งกระด้างกลับสั่นไหว งั้นเรามาเดิมพันกัน เขาพูดขึ้น ถ้าเราหนีออกจากป่านี้ได้โดยไม่มีใครตามล่า ฉันจะเริ่มต้นใหม่ แก้วขวัญพยักหน้า เธอจะไม่ยอมให้นายโจรป่าคนนี้หายไปจากชีวิตเธอแน่ ขุนเดชและแก้วขวัญออกเดินทางจากป่าทิ้งชีวิตโจรไว้เบื้องหลัง แต่เส้นทางกลับไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด พวกทหารยังคงตามล่าเขา พวกเขาหนีตลอดทาง หลบซ่อนในหมู่บ้านเล็กๆ เปลี่ยนชื่อเสียงเรียงนาม เราไปสร้างชีวิตใหม่กันเถอะ แก้วขวัญพูดอย่างมีความหวัง ขุนเดชมองเธอ เธอไม่เสียดายชีวิตเดิมของเธอเหรอ ชีวิตของฉันอยู่ที่นี่กับนาย หัวใจของขุนเดชอบอุ่นขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน วันหนึ่งทหารของพ่อเลี้ยงชาญที่เหลือรอดมาเจอตัวพวกเขา ขุนเดชถูกจับตัวไป เขาถูกซ้อมหนักและถูกตัดสินว่าจะถูกประหารเพื่อเป็นตัวอย่างของคนที่ต่อต้านอำนาจ แก้วขวัญพยายามหาทางช่วย แต่ทุกอย่างดูสิ้นหวัง คืนก่อนประหาร ขุนเดชมองเธอผ่านลูกกรง เธอต้องอยู่ต่อไปโดยไม่มีฉัน ไม่ นายต้องอยู่กับฉัน ฉันรักเธอนะแก้วขวัญ แต่ฉันคงไปต่อไม่ได้แล้ว แก้วขวัญร้องไห้ เธอจะไม่ยอมให้มันจบแบบนี้ รุ่งเช้าก่อนที่ขุนเดชจะถูกนำตัวไปประหาร ปัง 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 เสียงปืนดังขึ้น แต่คราวนี้ไม่ใช่พวกศัตรูที่ยิง เป็นชาวบ้านและอดีตลูกน้องของขุนเดชที่รวมกันมาช่วยเขา การต่อสู้สุดท้ายเกิดขึ้น และในที่สุด พ่อเลี้ยงชาญก็ถูกโค่นล้ม ขุนเดชเป็นอิสระแล้ว แต่เขายังไม่แน่ใจว่าเขาสมควรได้รับชีวิตใหม่หรือเปล่า แก้วขวัญเดินเข้ามาหาเขา ยื่นมือให้เขาจับ อย่าปล่อยให้โชคชะตากำหนดชีวิตนายอีกเลย ขุนเดชมองมือเธอก่อนจะยิ้มเป็นครั้งแรก เขาจับมือเธอแน่น ไปด้วยกันนะ และพวกเขาก็เดินออกจากเงามืดของอดีต สู่อนาคตที่สดใสกว่าที่เคย เรื่องราวของขุนเดชและแก้วขวัญเป็นการเดินทางของหัวใจจากความโหดร้ายสู่ความรัก การไถ่บาปจากอดีต และการเลือกสร้างอนาคตที่ดีกว่า จบบริบูรณ์ อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อๆไปนะคะ